สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารตัวเลขมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ แห่ส่องเลขเด็ดต้นกล้วยแปลก ตัดทิ้งแต่เครือผลยังโผล่กลางต้นลุ้นรวยงวด สิบเจ็ด มกราคม หกแปด เหลืออีก สิบ วันเท่านั้นกับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมกันแล้ว เชื่อว่าคอหวยทุกท่านต่างก็กำลังมองหาแนวทางเลขเด็ด ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยออนไลน์ชื่อดัง เหล่าคนบันเทิงและดารา สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และวันนี้เราก็มีแนวทางเลขจากต้นกล้วยหอมเขียวประหลาด โดยเจ้าของบ้านคือ นายประพันธ์วงตะวัน เจ้าของบ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สิบสอง โดยเจ้าของบ้านเล่าว่า ได้ตัดต้นกล้วยทิ้งไปแล้ว เหลือแต่ตอประมาณหนึ่งเมตร และกำลังจะเน่า แต่ต้นกล้วยหอมดังกล่าวกลับไม่ตาย อีกทั้งยังแทงปลีพุ่งพร้อมออกหวีกล้วย โผล่ออกมาจากทางลำต้น สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าของบ้าน ส่วนลักษณะของปลีมีขนาดเท่าดอกบัวและเครือกล้วย ผลลูกกล้วยแผ่ออกมาโอบปลีกล้วย เหมือนมือโอบดอกบัว โดยได้บอกอีกว่ากล้วยหอมเขียวได้ออกปลีออกเครือปกติ เมื่อใกล้สุกจึงตัดออก จนเหลือแต่ตอไว้ประมาณหนึ่งเมตร พอตัดไปแล้วไม่ได้สนใจ นึกว่าจะตายลงไปเหมือนเดิม ผ่านมาได้ระยะหนึ่งได้มาดู ต้องแปลกใจ ตอกล้วยที่ตัดทิ้งไปแล้ว ทำไมยังออกปลีพร้อมเครือกล้วยกลางลำต้น ที่ตัดแล้วกำลังจะเน่าตายแต่ไม่ตาย ส่วนที่แปลกก็คือ ปลีกล้วยมีลักษณะคล้ายดอกบัว ด้านเครือกล้วยที่เห็นมีลักษณะเล็กเหมือนมือคนโอบดอกบัวไว้ ซึ่งตนและคนแถวบ้านก็ไม่เคยเห็นมาก่อน เชื่อว่าจะมาให้โชค โดยชาวบ้านได้มาส่องหาเลขเด็ดเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชค โดยบ้านเลขที่ก็คือบ้านเลขที่ แปดสิบสาม ค่ะ อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันทุกท่านนะคะ